สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกเสื้อผม วันนี้นำพาท่าน มาอยู่ในพื้นที่ของ เขต อะไรนะ ชุมชนมิตรสัมพันธ์ แขวงลำปะทิว เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับผม พาท่านมาชมครับผม นี่ครับพื้นที่จริงของกรุงเทพมหานคร บางท่านว่าเอ๊ะมันใช่หรือ ว่าเป็นกรุงเทพมหานครเมืองศรีวิไลใช่ครับผมนะครับใช่ นี่นะครับกรุงเทพเมืองศรีวิไลอุดมสมบูรณ์ครับ มีทั้งป่ามีทั้ง อะไรนะกล้วยอ้อยอะไรก็มีหมดนะครับ นี่ครับถนนของกรุงเทพมหานครครับ นะครับ กรุงเทพมหานครเรามีถนนแบบนี้นะครับผม นะครับ เห็นไหม ยังมีหลงเหลืออยู่ครับผม เพราะว่าเป็นจุดที่ไกลปืนเที่ยงนะครับผม นะครับ ขอบคุณท่านขอบคุณเสื้อครับ ขอบคุณทุกแรงแรงใจครับ ที่แวะเข้ามาชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ